บนโซเชียลมีการแชร์เตือนบอกว่ามีประกาศกฎหมายห้ามนั่งบริเวณแคปหรือที่นั่งด้านหลังของคนขับของรถกระบะตำรวจเตรียมจับปรับแน่ ชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบเรื่องนี้กับท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับตกลงว่าห้ามนั่งแคปจริงไหมครับ
รถป้ายเขียวเป็นรถจดเพื่อบรรทุกสิ่งของแคปก็ไม่ได้เป็นที่นั่งตามกฎหมายขนส่งทางบกก็ยืนยันชัดแจ้งตำรวจเราเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายทั้งที่เข้าใจความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ เข้าใจนะครับแต่ก็จะนำเรื่องนี้ไปหารือขนส่งทางบก
มาตรา 44 ที่ออกมาก่อนหน้านี้เน้นให้รัดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งเพื่อความปลอดภัยแต่เมื่อตีความต่อกันไปถึงรถกระบะจึงเกิดข้อสงสัยที่ทับซ้อนที่จริงแล้วต้องเข้าใจก่อนครับว่ารถยนต์ที่เราเห็นเป็นรถกระบะนั้นมี2แบบคือแบบที่นับเป็นรถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลป้ายทะเบียนขาวอักษรเขียวรถแบบนี้ไม่ได้กำหนดจำนวนที่นั่งไว้นะครับมีทั้งแบบ2ที่นั่งธรรมดากับแบบมีพื้นที่ด้านหลังคนขับที่เรียกว่าแคปจุดประสงค์ของแคปนั้นคือคนขับได้เอนเบาะหรือว่าเก็บของสำคัญไม่ได้มีสภาพเป็นที่นั่งจึงไม่ได้เกี่ยวกับเข็มขัดนิรภัยครับแต่หลายคนก็เข้าไปนั่งซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าอันตรายกว่า
จริงๆแล้วมันไม่มีอุปกรณ์นิรภัยเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยมันได้รับอันตรายมาก
รถกระบะอีกแบบคือรถกระบะ4ประตูซึ่งมีที่นั่งด้านหลังคนขับชัดเจนแบบนี้ไม่ได้นับเป็นรถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลแต่ว่านับเป็นรถยนต์นั่งไม่เกิน7คนครับใช้ป้ายทะเบียนขาวอักษรสีดำเหมือนรถเก๋งซึ่งใครมีรถแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเขาจะห้ามนั่งแคปหรือไม่เพราะรถของคุณไม่ได้มีแคปครับแต่มีที่นั่งชัดเจนซึ่งทุกคนก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตามจำนวนที่นั่งส่วนพื้นที่หลังกระบะนั้นชัดเจนว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้แนะนำให้นั่งโดยสารครับและอาจจะใช้กฎหมายพรบจราจรในการจับปรับได้
นั่งไม่ได้ครับอันนี้ท้ายกระบะนี่ชัดเจนนะบรรทุกสิ่งของอย่างเดียวเราก็ใช้ผ้าใบปิดคลุมในพื้นที่ของเกษตรกรรมเราก็อนุโลมขนข้าวขึ้นท้ายกระบะนั่งคุมข้าวมานั่งคุมผลไม้มาแต่ต้องเน้นย้ำในเรื่องความปลอดภัยใช้ในพื้นที่จำกัดในความเร็วจำกัด
ประเด็นหลักที่สำคัญกว่าเรื่องกฎหมายคือความปลอดภัยที่เราควรต้องคำนึงถึงครับ
การเดินทางเราก็ต้องคำนึงถึงตัวเองว่าต้องมีความปลอดภัยการนั่งอยู่ท้ายกระบะเนี่ยจะหลุดไปตรงไหนก็ไม่รู้หลุดไปตอนไหนก็ไม่ทราบ
อย่างไรก็ตามพบว่าพรบรถยนต์มาตรา 21 อนุมาตรา 3/1 ได้ยกเว้นไว้ให้สามารถใช้รถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลเป็นรถยนต์นั่งเกิน 7 คนได้โดยไม่ถือว่าเป็นการใช้รถผิดประเภทซึ่งประเด็นนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคงจะต้องมีการดำเนินการให้ชัดเจนต่อไปครับแต่สรุปแล้วที่แชร์กันนี้เป็นอย่างไรครับ
กระบะแคปเป็นที่นั่งที่ไม่ถูกต้องตามที่ได้จดทะเบียนไว้กับขนส่งทางบกไม่ควรที่จะไปใช้เป็นที่นั่งมีผู้โดยสารไปนั่งตรงนั้นผู้ขับขี่อาจจะถูกตำรวจเรียกจับออกใบสั่งก็ขอประชาสัมพันธ์มาให้รู้ทั่วกันด้วยนะครับ
ช่วงเวลาประชาสัมพันธ์การบังคับใช้กฎหมายอาจจะมีอุปสรรคความไม่เข้าใจกันอยู่บ้างแต่ทุกฝ่ายก็ต่างมุ่งที่ความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ต้องรู้ให้แน่ถึงจะแชร์ถึงจะชัวร์